นายใหญ่ภาค ห้า เดินหน้าปักหมุดหยุดอาชญากรรมทุกรูปแบบสไตล์ตำรวจหัวใจประชาชน พลตำรวจโทกิตติธาพล ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เน้นตำรวจทุกพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีการจัดตั้งศูนย์ปราบปรามอาญาทางเทคโนโลยีระดับจังหวัด และระดับสถานีตำรวจ รวมถึงการอบรม เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนให้มีความรู้เท่าทันในเรื่องของเทคนิค ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์รวมไปถึงยังขยายความรู้ตั้งแต่ระดับเด็กเยาวชน ในสถานศึกษาไปจนถึงประชาชนทั่วไป ให้รู้เท่าทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งแอบ มากับสื่อออนไลน์ด้วยกลอุบายนาชนิด ในการหลอกเหลือ ให้หลงเชื่อสร้างความสูญเสียอย่างมหาศาลแก่พลเมืองดีที่รู้ไม่เท่าทันกลอุบายถือว่าเป็นมหันตภัยร้ายที่ตำรวจภาค ห้า ต้องเร่งขับเคลื่อนปราบปรามอย่างเข้มข้น นายตำรวจใหญ่เมืองเวียงพิงไม่นิ่งอยู่กับที่ติดตามเหล่าร้ายฉับไวพลตำรวจตรีธวัชชัยวงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ สั่งเกาะติดปักหมุดหยุดซ่าแก๊งวัยรุ่นป่วนเมืองเฝ้านิดส่องแหล่งรวมตัวมั่วสุม ตามติดโจหัวโจกตามบัญชีทำประวัติหัวหน้าแก๊งสมาชิก เฝ้าจับตาแก๊งโจก่อเหตุป่วนเมือง การรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดเชียงใหม่ขี่จักรยานยนต์ตระเวนก่อเหตุไล่ทำร้ายผู้คนยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนแม้ตำรวจ จะดำเนินการเด็ดขาด ในการเข้าจับกุมดำเนินคดีมาอย่างต่อเนื่องแต่ดูเหมือนว่ายังมีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันอยู่หลายกลุ่มทำให้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ออกมาตรการเข้มในการขึ้นบัญชีและเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องปรามความประพฤติในลักษณะภัยสังคมและสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน ไม่หวั่นแม้วันที่ฝนมา ตำรวจเชียงรายฝึกทักษะยิงปืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา พลตำรวจตรีมานพเสนากูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายมอบหมายให้พันตำรวจเอกสันติกองสมัครรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยพันตำรวจโทชันทริศเหล่าไพโรจรีรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.เมืองเชียงราย พันตำรวจโทปริวัติเทศสิงห์สารวัตรหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายข้าราชการตำรวจครูขอของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องควบคุมและอำนวยการโครงการฝึกทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามสืบสวนและจราจรในสถานีตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามยิงปืนหน่วยปฏิบัติการพิเศษหัวดอยอำเภอเมืองเชียงราย ตำรวจทุ่มสุดใจ ปฏิบัติ ซี พี อาร์ ช่วยเด็กจมน้ำสำเร็จส่งตัวรักษาที่ โรงพยาบาล วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาที สถานีตำรวจภูธรแม่ทา จังหวัดลำพูน ได้รับแจ้งเหตุคนจมน้ำจาก ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง ลำพูน โดยเหตุเกิดที่สะพานบ้านทาดง ตำบลทัสเบ้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เมื่อถึงที่เกิดเหตุพบว่าผู้ประสบเหตุเป็นเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีซึ่งประชาชนในพื้นที่ได้ช่วยกันนำตัวขึ้นมาจากน้ำแล้ว โดยเด็กหมดสติทางได้ทำการปฐมพยาบาลโดยการทำ ซี พี อาร์ และร้อยตำรวจเอกดำรงจักรเรืองเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติจนเด็กมีสัญญาณชีพกลับคืนมาและชีพจรตอบสนอง